บ้านอุ่นประชาครับ วันนี้เราจะมาดูเตาที่ เป็นท่อ L นะครับ แล้วก็ใช้งานมาเป็นเวลา นานมาก ตั้งแต่เริ่มเลยเตาใบนี้ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ก็คือเป็นเผาครั้งสุดท้ายแล้วครับ เตาใบนี้จะปลดระวางแล้ว เพราะว่าใช้งานมา หลายร้อยครั้งมาก มาดูครับข้างใน นี่คือสิ่งที่ เราเผานะครับ เป็น เปลือกหมากบกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไส้เตานี้ก็ สามารถใช้ได้อีกนะครับ อันนี้ก็คือตัว ผลผลิตที่ได้ ครับ แข็งแกร่ง นี้ก็คิดว่าน่าจะเน้นเอาไปทำพวก ไม่ผสมดินปลูกก็ ถ่าน ดูดกลิ่นนะครับ เป็นหลักเลย นี่ครับ ส่วนอื่นๆก็อย่างพวกเปลือกไม้นี่ก็จะ อาจจะเป็นถ่านผสมดินปลูก ตัวนี้เป็นการทดสอบว่า ไอ้เผาตัวเนี้ย สิบหกกิโลวันนั้นมันจะเหลือกี่กิโลนะครับ เดี๋ยว ต้องเทออกมาชั่งดูว่า มันจะได้แค่ไหน โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อ่า ถ่านเปลือกหมากบกหรือหมากบกที่ เผาไปสิบหกกิโลมันจะเหลืออยู่แค่ไหน อันนี้มันมีปนอย่างอื่นมาบ้างพอสมควรก็ มาเนียนๆไปแล้วกัน จากเปลือกหมากบก แห้งนะที่ได้มาตามสภาพนะไม่ไม่รู้ว่าความแห้งมันเท่าไหร่สิบหกกิโลนะครับ หลังจากเผาเสร็จแล้วก็เอาออกมาชั่งได้ แค่นี้ครับ หกกิโล น้ำหนักหายไปสิบกิโลครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อะไรดีอะ คิดไม่ทันสมองไม่สั่งการ ก็หายไป สิบกิโล เอาเป็นว่า หายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ได้จริงๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ ครับหลังจาก เมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่า เตาผุนะครับมาดูนะครับว่ามันผุขนาดไหนนะครับ นี่นะครับคือสภาพ นี่คือนิยามของคำว่าเตาผุนะครับแล้วก็หมดอายุการใช้งานจริงๆนะครับ นี่ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ นี่ให้ดูสภาพนะครับตัวนี้ก็คือยังไงก็ต้องปลดระวางละ ใช้คุ้มมากครับตัวนี้ เท่าที่ผมใช้มา สร้างเตาเมื่อเดือนสิงหาปีสองพันยี่สิบ สองปีกว่า เผา น่าจะแตะแตะ สองร้อยครั้งครับตัวนี้ แตะแตะสองร้อยครั้ง เพราะว่าตอนนั้น ลืมนะครับ เพราะว่าทำเตาพร้อมกันสามใบ ก็เลย จำได้ครับคล้ายครับคล้ายว่าใบนี้ทำหลังสุดก็โอเค ละสองปีกว่า ตัวนี้เผาน่าจะเกิน เกินร้อยห้าสิบครั้งครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้คือ ตั้งใจทำเพื่อทดลองจริงๆทดลองเผาเผาทุกอย่างครับ เผา แม้แต่มีคนมาจ้างให้เผาเพื่อเอาไปทดลองทางวิทยาศาสตร์ เตาใบนี้ก็เผาครับ อันนี้เผาเผาครั้งสุดท้ายของเขาก็คือทดลองนะครับ ทดลองเผาไอ ตัวเปลือก หมากบกเนี่ย เรียกแต่หมากบกหมากบกจนลืมภาษาไทยแล้วเรียกอะไรก็ไม่รู้ ตัวไส้เตาเนี่ยก็เป็นท่อ L นะครับเอ่อ เอ่อ ที่ดูดอากาศจะอยู่เอ่อที่ดูดแก๊สจะอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเตาตัวนี้ ไส้ จะยังใช้ได้อีกอยู่ นะครับ ก็เลือกใช้วัสดุสแตนเลส นะครับ ฉะนั้นเตายังใช้ได้อยู่เออไส้เตายังใช้ได้อยู่ เปลี่ยนแค่ body นะครับ ซึ่งก็เตรียมถังมาไว้แล้ว ก็เดี๋ยว คงจะเอาไปเปลี่ยน เร็วๆนี้ ถ้าช่างมีเวลาให้ เพราะว่างานพวกนี้ผมทำเองไม่เป็นนะครับ ออกแบบ คิด จินตนาการได้ครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเชื่อมเหล็กเองได้ ไม่มีทักษะทางนั้นเลย ทางเชื่อมเหล็กเลย ก็ เดี๋ยว ไปดูกันที่ตอนเทออกแล้วว่า เปลือกหมากบก สิบหก กิโลเนี่ยมันลอสแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ